Show me your friends and I will tell you who you are ให้ผมเห็นเพื่อนของคุณทั้งหมด แล้วผมจะบอกคุณว่าตัวคุณเป็นคนเช่นไร ดอนพีน่า ผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงภาพของช่างปั้นหม้อจากดินเหนียว ที่กำลังนั่งทำงานอยู่บนเก้าอี้ตัวเล็กๆ และถือดินเหนียวอ่อนๆเอาไว้ในมือดูครับ ช่างคนนี้เอามือที่ถือดินเหนียวไว้ ค่อยๆปราณีต ปั้นแต่งผลงานของเขาไปพร้อมกับการหมุนเครื่องปั้นหม้อ คุณค่าของดินเหนียวและความสวยงามขึ้นอยู่กับมือทั้งสองข้างของช่างปั้นหม้อโดยสิ้นเชิง ช่างที่มีทักษะจะสามารถรังสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยม สร้างภาชนะที่สวยงามออกมาได้ แม้ว่าวัตถุดิบอาจจะไม่ได้ดีมากก็ตาม กลับกันกับช่างปั้นที่ไร้ฝีมือ ไร้ทักษะ ก็อาจทำให้วัตถุดิบที่ดีที่สุดต้องสูญเสียไป แม้จะมีสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุดอยู่ในมือก็ตาม สิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือเรื่องราวคล้ายๆกันนี้ก็เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราบ่อยครั้งเช่นกัน เพื่อนที่เราคบ สังคมที่เราอาศัย หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมเรามาล้วนมีอิทธิพลต่อตัวคุณ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเสมอ มันคงเป็นเรื่องที่ดีครับ หากวันนี้ชีวิตของเราถูกแต่งแต้มไปด้วยผู้คน ด้วยสังคมที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ และทำให้ตัวคุณสง่างามขึ้น แต่มันจะเป็นเช่นไร หากวันนี้ผู้คนที่รายล้อมรอบตัวคุณอยู่ กลับทำในสิ่งที่ตรงข้ามกัน โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัวเลยว่าชีวิตต่อจากนี้จะเปรียบเสมือนดินเหนียวก้อนนั้นที่กำลังพังทลายลงอย่างช้าๆในทุกๆวัน สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังปณธร หากเปรียบชีวิตเป็นดั่งดินเหนียว ช่างปั้นหม้อก็คงเปรียบได้ดั่งผู้คนหรือสังคมที่รายล้อมรอบตัวพวกเราอยู่ ดินเหนียวสามารถถูกแต่งแต้ม แต่งเติม ให้กลายเป็นแจกันที่สวยงาม จานชามที่มีค่า หรือแม้แต่ภาชนะที่ใครเห็นก็ต้องชื่นชมได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สามารถกลายเป็นเพียงความผิดพลาดของใครบางคน หรือสิ่งที่ไม่มีค่าของสังคมได้เช่นกัน ชีวิตของพวกเราครับ ต่างถูกเชฟ ถูกทำให้เป็นรูปเป็นร่างต่างๆ จากมือของสิ่งที่อยู่รอบตัวทั้งสิ้น ผู้คนที่เราพบเจอ สถานที่ที่เราชอบไป แต่ละบทสนทนาที่ได้แลกเปลี่ยน และทุกๆประสบการณ์ล้วนเป็นเหมือนแม่พิมพ์อันใหญ่ที่คอยกำหนดรูปร่าง รูปทรงของชีวิตเรา You are the average of the top five people you spend your most time with. คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด จิมโรน ประโยคคลาสสิกนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยได้ยินกันมาแล้ว นับสิบ นับร้อยครั้ง แต่ผมว่ามันไม่ได้สำคัญเลยครับ ว่าวันนี้คุณจะเคยได้ยินมันมามากแค่ไหน เพราะที่มันสำคัญมากกว่า คือคุณเคยพบเจอสิ่งสิ่งนี้กับตัวเองมาแล้วหรือยัง ผมคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ใครคนหนึ่งไม่เคยรู้ตัวเลยว่า ชีวิต พฤติกรรม การแสดงออกบางอย่างที่เราทำในปัจจุบันนั้น คือตัวตนที่แท้จริงของเราหรือเปล่า จนเมื่อรู้ตัวอีกทีถึงค่อยสังเกตได้ว่า ตัวเรากำลังทำอะไรอยู่ และตัวเราเองเป็นใครกันแน่ มันคงจะดีกว่านี้ครับ หากวันนี้หรือแม้กระทั่งในตอนนี้ เราสามารถคิดได้ว่า ความจริงแล้วทุกสิ่งที่เราเป็นในขณะนี้ คือเราจริงๆหรือไม่ คราวนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาคิดถึงทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเองกันบ้างครับ อาจจะเป็นใครสักคนที่เราใช้เวลาอยู่กับเขาบ่อยๆ ใครสักคนที่เราแชร์เรื่องราวต่างๆ ความสุข ความเศร้า เสียงหัวเราะ คราบน้ำตา และคอยแต่งแต้มความฝันให้กันและกัน คนที่คุณคอยสะท้อนให้เขาเห็นว่า ความรู้สึกยินดี ความทุกข์ทรมาน ความล้มเหลว และความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นอย่างไร นึกภาพของคนคนนั้นออกไหมครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะนึกออกหรือไม่ แต่พวกเขาก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นค่าเฉลี่ยของตัวคุณเช่นกัน ย้อนกลับไปตอนที่ผมอยู่มัธยมปลาย ช่วงนั้นผมกำลังเรียนอยู่ชั้นม ห้า ครับ ผมเริ่มต้นชีวิตมัธยมจากเด็กที่เกเร คบเพื่อนที่พากันออกไปเที่ยว ชอบไปสังสรรค์ ไปกินเหล้าสูบบุหรี่ จนเมื่อขึ้นสู่ชั้นม ห้า เรียกได้ว่าจุดนี้อาจจะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตและทำให้ตัวตนของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตอนนั้นมีอะไรมาดลใจผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะตอนนี้ก็คงยังตอบไม่ได้เหมือนเดิม ตอนนั้นผมเริ่มคิดได้ว่าชีวิตที่เหลือต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป หากเราทำตัวแบบเดิม ผมเปลี่ยนบุคลิกแบบสุดขั้ว โดยที่แทบไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมเริ่มต้นอ่านหนังสือทุกวันหลังจากเลิกเรียน กลับบ้านมาออกกำลังกาย เริ่มลงเรียนคอร์สเรียนพิเศษ ทำแบบนั้นซ้ำๆในทุกๆวัน แม้ผมจะโคตรเบื่อก็ตาม ผมรู้ตัวดีครับว่าผมเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่นมาก เพราะแบบนั้นเอง หากคนอื่นเหนื่อยหนึ่งเท่า ผมต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นสองเท่า หากคนอื่นสอง ผมต้องเป็นสี่ เพราะเรื่องที่คนอื่นรู้ กลับมีผมเองคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องเลย ผมทำอย่างนั้นอยู่ปีกว่าๆ จนเมื่อรู้ตัวอีกที เมื่อตอนที่อยู่ม หก เทอมหนึ่ง ผมก็เรียนเนื้อหาทุกวิชาได้จบก่อนที่ครูจะสอนหมดแล้ว ผมติดมหาวิทยาลัยเป็นคนแรกของห้อง และอาจจะเป็นคนแรกๆของชั้น ตอนนั้นผมรู้สึกได้ว่าตัวเองเป็นที่หนึ่ง สอบได้ท็อปของห้องตลอด หลังจากเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็รู้สึกราวกับว่าไม่มีใครเทียบผมได้ ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปตอนขึ้นมหาวิทยาลัย ผมได้เจอผู้คนมากมาย เจอเพื่อนจากต่างที่ เจออาจารย์จากต่างคณะ เจอทั้งคนที่เก่งกว่า ฉลาดกว่า แถมหัวไวกว่าเราเป็นร้อยๆเท่า เจอคนที่ทำโปรเจกต์เจ๋งๆ สร้างธุรกิจ ระดมทุนได้เป็นสิบสิบล้าน เจอคนที่เขาประสบความสำเร็จกว่าเรามากมาย ใช่ครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมด้อยกว่าพวกเขา แต่ความไม่สบายใจเหล่านี้นี่เอง ที่ทำให้ผมเติบโตได้มากกว่าเดิม และทิ้งเด็กน้อยคนนั้นที่คิดว่าตัวเองเก่ง เอาไว้อยู่แต่เพียงเบื้องหลังเท่านั้น ที่ผมเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟัง ไม่ได้มีเจตนาที่จะอวดหรือทำให้ใครต้องเกิดการเปรียบเทียบกับตัวเอง ผมเพียงแค่อยากจะทำให้เรื่องราวที่สื่อสารเหล่านี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราต่างรู้กันดีครับว่าลึกๆแล้วเราทุกคนต้องการที่จะโดดเด่น ต้องการที่จะเป็นคนที่ฉลาดมากที่สุดในห้อง ต้องการที่จะเป็นคนที่มีพลังมากที่สุด ประสบความสำเร็จมากที่สุด ทำงานหนักมากที่สุด เป็นคนที่สวยที่สุด แต่หากวันนี้คุณได้ขึ้นไปยืนบนจุดนั้น แล้วหลังจากนั้นมันจะมีความหมายอะไรครับ มันแทบไม่เหลือที่ว่างให้คุณได้เติบโตอีกแล้ว คุณไม่ได้รายล้อมไปด้วยคนที่ตัวเองจะสามารถหันไปมอง หันไปทำให้ตัวเองถ่อมตัวได้ และเมื่อมันเป็นเช่นนั้น เมื่อคุณไม่ได้เติบโต ก็เท่ากับว่าตัวคุณไม่ได้มีคุณค่าอะไรอีกต่อไปแล้ว Surround yourself with dreamers, those who want to reach for the star up in the sky. รายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีความฝัน กลุ่มคนที่พยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองไปอยู่ยังจุดที่ต้องการได้ Comfort Zone ครับ อาจจะเป็นพื้นที่ที่สบายใจ คุณรู้สึกว่าอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้อยู่ในพื้นที่นี้ ใช่ครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่มันก็จะฉุดรั้งตัวตนของคุณไม่ให้หลุดพ้นไปไหนเช่นกัน การเลือกเพื่อนคบ การเลือกคนคบ สามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของคนคนหนึ่งได้ passion ของพวกเขาอาจจะจุดไฟอะไรบางอย่างในตัวคุณ และหลังจากนั้นตัวคุณก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสำเร็จมักจะดึงดูดพวกพ้องที่ประสบความสำเร็จเช่นกันมาด้วยเสมอ หากวันนี้คุณอยู่กับเพื่อนห้าคนที่ชอบไปสังสรรค์ พากันไปเที่ยวหลังจากเลิกเรียน เลิกทำงาน คุณจะเป็นคนที่มีชีวิตเหลวไหล คนที่หก หากวันนี้คุณอยู่กับเพื่อนที่ชอบออกกำลังกายห้าคน คุณจะเป็นคนที่หุ่นดีคนที่หก หากวันนี้คุณอยู่กับเพื่อนที่คุยกันเรื่องของธุรกิจ การลงทุน การประกอบการ ห้าคน คุณจะกลายเป็นนักธุรกิจคนที่หก สภาพแวดล้อมส่งผลกับจิตใจและความเชื่อของเราโดยตรง ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ถ้าอยากเป็นผู้ชนะ จงอยู่กับกลุ่มผู้ชนะ แต่หากอยากเป็นผู้แพ้ จงเอาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนที่วันๆไม่เคยคิดจะทำอะไรให้ชีวิตนี้ดีขึ้นเลย สุดท้ายแล้วผมคิดว่าคำว่าสภาพแวดล้อมคือคำคำหนึ่งที่ดูกว้างและสามารถตีความหมายออกไปได้หลายแบบ มันอาจจะเป็นผู้คน คนที่เรารัก กลุ่มเพื่อน หนังสือที่เราอ่าน สื่อต่างๆที่เราชอบเสพ เพราะฉะนั้นมันคงขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนที่กำลังตีความหมายอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้น คือสภาพแวดล้อมที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่ณขณะนี้ คือสิ่งที่เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง และพาตัวเองมาพบเจอกับมันครับ หลายคนอาจจะบอกผมว่าที่ที่เราอยู่ตอนนี้เราเลือกไม่ได้ เราไม่ได้เกิดมาในสังคมที่ดี หรือมีเพื่อนที่ดีเท่าที่ควร ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ พื้นที่ไหนที่ย่ำแย่ก็คงจะแย่กันถึงขั้นสุดกันหมดแล้วครับ เพราะมันจะมีใครสักคนหนึ่งเสมอที่เป็นเหมือนแกะดำ เป็นเหมือนกลุ่มคน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่เชื่อว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ความเป็นอยู่ได้ด้วยพลังของพวกเขา เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สำคัญเลยว่า ตอนนี้ชีวิตของคุณจะเป็นแบบไหน กำลังยืนอยู่ตรงที่ใด ที่มันสำคัญยิ่งกว่า คือวันนี้คุณกล้าที่จะเดินออกไป ตัดสินใจทำให้วันพรุ่งนี้ดีกว่าเดิมหรือยัง ถ้าเกิดว่าตัดสินใจแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ทำให้ชีวิตนี้ดีกว่าเมื่อวาน ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ